กูจะบอกมึงให้หายโง่นะคุณเทียนตกบันไดคอหักตายแล้วเว้ยไอ้สารเลว
เอาร่างฉันคืนมาเดี๋ยวนี้นะอีขี้ขโมย
เจ้าบัวครับ
เจ้าบอกเรามาตามตรงดีกว่า ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่
นับแต่นี้ไป เธอไม่ต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก
หนูจะแต่งงานค่ะ
จะแต่งงาน อย่าบอกนะว่าจะแต่งกับพ่อคนนี้
ฉันไม่อยากเห็นหน้าคนเนรคุณอย่างเธออีกเพราะฉะนั้น เธอไม่ต้องเหยียบเข้ามาในงานแต่งงานของฉัน
มึงไม่มีสิทธิ์กลับมาเหยียบที่นี่อีก ใส่หัวออกไป กูรอเวลานี้มานาน
สำหรับบทเรื่องนี้นะคะจะบอกว่าชอบมากเพราะเป็นร้ายที่แบบร้ายสุดๆครั้งแรกคือคือร้ายที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาเลยแต่ว่าเขามีพัฒนาการของตัวละครค่ะตอนแรกที่เปิดตัวมาแบบใสๆไม่รู้เรื่องรู้ราวทำชั่วแบบเออยังไม่ได้ตั้งใจแต่แบบค่อยๆพัฒนาพัฒนามามากจนแบบกลายเป็นคนที่ร้ายจากใจเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ใช่เล่นเล่นเป็นระดับเดียวตลอดต้องมีแบบคอย continue ตัวเองนะว่าฉากนี้เราร้ายแค่ไหนแล้วเรามีความเครียดแค้นอะไรมากแค่ไหนก็เลยแบบชอบมาก
แกเป็นอะไรของแกเนี่ยโดนหมาบ้ากัดมาเหรอฮะ
นี่พี่ไม่ต้องมาทำไข่สือเลยนะ ฉันเห็นคาตาเลยนะว่าพี่ไผ่นางเมียน้อยมากกถึงที่เนี่ย ฉันก็เลยตามไปตบมันหน้าหันเลยไม่โดนรถทับตายก็บุญตั้งเท่าไหร่ละ
นี่ แกไปทำอะไรคุณปากกาฟ้า
มันยังไม่ตายหรอกนะ ทำไมพี่ห่วงมันมากนะใช่ไหมฮะ พี่ห่วงมันมากใช่ไหม
นี่ เลิกงี่เง่าสักทีได้ไหม
แง่คิดโดยทั่วไปก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทุกตัวละครจะจะแสดงได้ชัดมากในเรื่องนี้แต่สำหรับเรือนใจเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเขาทำเพราะว่าด้วยความรักรักผู้ชายคนนี้มากก็เลยทำทุกอย่าง หน้ามืดตามัวทำชั่วทำไม่ดีทุกอย่างโดยลืมคิดถึงตัวเองไปเลยก็อาจจะเป็นข้อคิดได้ตรงที่ว่าถ้าเกิดเรารักใครเนี่ยถ้าเกิดเขามา บอกให้เราทำอะไรไม่ดีเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่ความรักที่ดีแล้วความรักที่ดีมันน่าจะพากันไปในเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะแบบเออเตือนใจตรงนี้ได้สำหรับผู้หญิง
พี่ตั้งใจจะมาขออารีแต่งงาน มึงบอกว่ามึงรู้จักกูดีใช่ไหมกูก็รู้จักมึงดีเหมือนกันอีหนังโลก มึงจะหักหลังกูเอาเรื่องไอ้บอยสนเหรอมึงก็ลองดูดิมึงได้มีจุดจบแบบไอ้แก่ประทินแน่
ก็รับบทเป็นอารีนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเล่นเป็นเสมียน เป็นคนเฉยๆขี้เหร่แล้วก็รักครอบครัวมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความโลภในจิตใจนิดนึงก็คืออยากได้เงิน อยากจะที่จะแบบมีเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บูชาความรักมาก ใช่เป็นคนที่โดนแบบโดนลงไม้ลงมือตลอดเวลาคือ คือในเรื่องเนี่ยคืออย่างที่บอกเป็นเล่นเป็นคนหงอเล่นเป็นคนที่แบบกลัวคนด้วยพื้นฐานคือจิตใจเขาไม่ได้เป็นคนที่จิตใจเลวร้ายพอทำอะไรเนี่ยก็จะมีข้อโต้แย้งขึ้นมาว่ามันจะดีเหรอจ๊ะพี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีเหรอจ๊ะพี่ที่แบบทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องไปเสี้ยมเขาพอไปเสี้ยมเขาเขาก็ ลงไม้ลงมือกับเราก็ได้จ้า อะไรอย่างเงี้ยคือด้วยภาษาพูดมันอาจจะยากตรงที่ว่าแพงเคยเล่นพีเรียดครั้งหนึ่งคือเรื่องของปีแก้วแต่ว่าอาจจะเป็น part อดีตซึ่งไม่ได้เยอะมากแต่อันนั้นจะเล่นเป็นเล่นเป็นลูกแบบท่านนายพลเล่นเป็นคนแบบลูกคนมีเงินซึ่งแบบลักษณะการพูดมันจะแบบไม่ได้แบบจ๊ะจ๋าแบบเป็นชาวบ้านขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยจะแบบจ๊ะจ๋าแบบนะจ๊ะพี่จ๋าอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบเฉยๆนิดนึงอะค่ะ
นางเรือนใจ นี่แกเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ ที่นี่มันก็บ้านฉันเหมือนกัน
มันไม่ใช่บ้านของแก แต่มันเป็นบ้านของฉัน แล้วแกบุกรุกมาในบ้านฉันแบบนี้ ถ้าฉันจะยิงแกทิ้งเหมือนยิงหมาสักตัวหนึ่งฉันยังทำได้เฮ้ย
เฮ้ยตอนแรกก็ไม่เคยรู้จักเขาเนอะก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยอ่านบทแล้วตุ้ยต้องร้ายมากแล้วเขาดูออกจะน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาเล่นเก่งมากจนเชื่อว่าเขาเป็นอับพันจริงๆเพราะว่าอับพันเนี่ยเป็นผู้ชายที่แบบโอ้โหไม่รู้ในโลกนี้มีหรือเปล่าเพราะร้ายมากร้ายกับทุกคนเห็นแก่ตัวมากอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตีบทแตกมาก
ใบปริญญาของนายเนี่ยปลอมได้แนบเนียนมากเลยออกจากบ้านเทียนกัญญาซะไม่งั้นฉันจะเอานายเข้าคุก
ก่อนที่ไอ้แก่นั่นน่ะจะไปบอกไอ้เทียน
แต่ถ้าคุณจะกลับมาเกาะคุณเทียนแล้วก็ คุณอย่าหวัง เพราะผมเนี่ยจะขัดขวางคุณให้ถึงที่สุด หรือว่าถ้ามึงไม่มีชายกระโปรงผู้หญิงคุ้มหัวแล้วมึงทำอะไรไม่เป็น
นับแต่นี้ไป เธอไม่ต้องกลับมาที่บ้านหลังนี้อีก
หนูจะแต่งงานค่ะ
จะแต่งงาน อย่าบอกนะว่าจะแต่งกับพ่อคนนี้
ฉันไม่อยากเห็นหน้าคนเนรคุณของเธออีกเพราะฉะนั้น เธอไม่ต้องเหยียบเข้ามาในงานแต่งงานของฉัน
มึงไม่มีสิทธิ์กลับมาเหยียบที่นี่ ใส่หัวออกไป กูรอเวลานี้มานานแล้วไอ้สม
ก็เอ๊ะอยากฝากละครเรื่องจงกลกิ่งเทียนนะคะเรื่องนี้ก็ก็มีนักแสดงเยอะมากๆแล้วทีมงานทุกคนก็เต็มที่นะคะก็อยากให้มีความสุขกับจงกลกิ่งเทียนค่ะ
ก็ฝากผลงานละครเรื่องจงกลกิ่งเทียนนะครับบางคนอาจจะคิดว่าละครเรื่องนี้เป็นละครผีแต่จริงๆแล้วละครเรื่องนี้ไม่ใช่ละครผีครับอยากจะให้ดูกันเพราะว่าลึกลับและก็น่าติดตามตลอดเลยครับ
ค่ะก็ฝากจงกลกิ่งเทียนไว้ด้วยค่ะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามชมของเจนนี่ในอีกบทบาทหนึ่งไม่ว่าจะเป็นสาวเปรี้ยวแล้วก็สาวเรียบร้อยในร่างเดียวกันนะคะ
หัวใจ ฉันยังเป็น อย่างเดิ มแม้ร่างของฉันจะเปลี่ยนไปสักเท่าไร หัวใจฉันที่มี สี่ห้องของหัวใจ รู้ไหมมันมีเธอคนเดียวเท่านั้น เสียแรงที่ฉันมีใจ ให้เธอ เสียแรงที่รักและอยากจะผูกพัน แต่สิ่งที่ได้คืนมา นั่นคือทรมาน
ค่ะก็ฝากดูละครเรื่องนี้ด้วยนะคะจงกลกิ่งเทียนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นละครที่มีคุณภาพมากๆเรื่องหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทนะคะนักแสดงทุกคนตั้งใจมากแล้วก็บทนี้เนี่ยค่อนข้างจะ หลากหลายมีเลวมีดีมีร้ายมีหลากหลายอารมณ์มากเลยแล้วก็น่าติดตามมากๆยังไงก็ฝากดูกันเยอะๆด้วยนะคะ
ละครเรื่องนี้ คือสวยอะค่ะสวยด้วยแบบด้วยสถานที่โบราณคือเราไปถ่ายสถานที่ที่ใกล้เคียงจริงๆแล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมทุกคนแบบทุกอย่างมันเต็มที่เนื้อหาบทเป็นอะไรที่น่าดูมากเลยอะค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับจงกลกิ่งเทียนนะครับก็เป็นละครพีเรียดเรื่องที่สองของผมนะฮะแล้วก็ กับ ที วี ซี นะครับก็ มั่นใจในคุณภาพครับยังไงก็ลองดูกับนักแสดงคุณภาพทุกท่านในเรื่องนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ
นับแต่นี้ไป ทั้งบ้านทรัพย์สมบัติทุกชิ้นของคุณเทียน เป็นของกูคนเดียว
ฉันไม่ได้กลัวตาย แต่ร่างกายนี้ไม่ใช่ของฉัน ฉันจะต้องดูแลรักษาแล้วก็ส่งคืนเจ้าบัวคำแก้วอย่างดีที่สุด
ต่อให้วิญญาณคุณเทียนไม่ได้มาสิงร่างเจ้าบัวคำแก้ว ผมก็พร้อมที่จะแลกชีวิต เพื่อให้คนเลวอย่างมันได้รับโทษที่สาสมกับความเลวที่มันทำไว้กับคุณเทียน
แต่ถ้าเกิดอันตรายขึ้นมากับเธอ เธอคิดว่าวิญญาณของฉันจะจากไปอย่างสงบหรือไงอ่ะถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมาอีกคน ฉันไม่มีวันให้อภัยตัวเองเด็ดขาด